สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้กับผมพ่อยอดวอน 99 ก็จะเล่านิทานเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตอนที่ 2 ตอนพ่อขุนช้างขุนแผน คลิปที่ 2 ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ ปรารภจะประพาสพระนาสี ได้ข่าวข้างทางสุพรรณบุรี ว่ากระบือเถื่อนมีอยู่มากครัน จึงดำรัสตรัสสั่งขุนศรีวิชัย มึงเร่งกลับไปสุพรรณนั่น บอกอ้ายขุนไกรใจสะกรัน ให้คุมไพร่มากมัน พวกมันไปเตรียมการ อีก 5 วันกูจะออกไปแรมไพร ล้อมไล่มหิงสากล้าหาญ ให้หาที่ดอนใหญ่ใกล้ลำธาร จะตั้งค่ายลายด่านพลานพระพลา อ้ายเหล่าอาสา 500 ปลาย ให้เลี้ยงไล่ฝูงควายมาไว้ท่า แล้วพระองค์ทรงผินพระพักมา สั่งพระยาเดโชผู้ชัยชาญ จงเร่งเรียบรัดจัดขบวน เรียกล้วนชาวเจ้าเหล่าทหาร อีกทั้งพระพลมาคชาธาน ให้พร้อมใน 5 วันจะยกไป ฝ่ายพระยาเตโชผู้รับสั่ง มาเทียมดาบกรมวังหาชาไม่ สั่งการนายชำนาญทันใด รับสั่งให้หมายทั่วพนักงาน จะเสด็จประพาสพระนาวา ล้อมไล่มหิงสากล้าหาญ นายเวรเกลียนวังได้ฟังการ เขียนหมายลวนลานลงทันใจ เขียนแล้วก็ส่งให้นักการ รับหมายเดินงานไม่ช้าได้ ส่งให้นายเวรมหาไทย เรียกหมายอบบอกออกไปให้ทั่วกัน ฝ่ายว่านายเวรมหาไทย เอาหมายไปเรียนท่านผู้ใหญ่นั่น บัดนี้จะเสด็จเมืองสุพรรณ ให้ 5 วันตามที่มีหมายมา ครานั้นเจ้าพระยาจักรี ขั้นแกล้งคดีแล้วให้หา พันพุธพันจันทร์มิทันชา พร้อมกันที่ศาลา ลูกหัวขุนใน เรียกทั้งพลเภากับพลพาน เอาบัญชีขี้อ่านหาชาไม่ เกียนช้างม้าผู้คนสับสนไป พนักงานของใครให้รีบมา ส่งให้พันจัน นั่นแต่งทาง ให้ราบลื่น ฟื้นทางให้นักหนา ประมาณทางกว้าง ได้สัก8 วา จงเร่งรัดอย่าช้า ใน5 วัน ฝ่ายว่าขุนศรีวิชัย ขี่สร้างวางไปกับลูกนั่น ข้ามทุ่งมุ่งมาเมืองสุพรรณ จนตะวันสิ้นแสง ลงลับไพร ให้ขับสร้างตะบึงมาถึงบ้าน เขียนหมายลงลานไม่ช้าได้ สั่งให้ทนายนั่นถือไป ถึงท่านขุนไกรผู้ภักดี ทนายรับหมายแล้วคลาใคร วิ่งมาครู่หนึ่งก็ถึงที่ ส่งให้ขุนไกรในทันที แจ้งเรื่องตามมี ในหมายไป คลานั้นขุนไกรใจหาญ รับหมายแล้วอ่านหาชาไม่ สั่งนายหมวดพลันทันใด จงเที่ยวติดตามไพร่ ให้รีบมา สั่งเสร็จพอเวลา เข้าใต้ไฟ ขุนไกรคลอเข้าในเคหา กับนางทองประสี ภริยา กับบุตราพลายแก้วแววไว ให้มีลางกลางคืนสนั่นอึง แมลงมุมตีอกผึง หาหยุดไม่ สยดสยองพองขนทุกคนไป เย็นยะเยือกจับใจ ไปทุกยาม ทองประสีนอนหลับและกลับฝัน ความกลัวตัวสั่นตกใจหวาม สะดุ้งฟื้นตื่นขึ้นให้คลื่นคล่าม อารามตกใจปลุกซึ่งสามี ขุนไกรถามไปว่า อะไรเจ้า นางจึงเล่าความฝันนั่นท่วนถี่ ฝันว่าฟันหักกระเด็น เห็นไม่ดี ช่วยทำนายฝันนี่ให้แจ้งใจ ขุนไกรได้ฟัง ยังใครผลาน เอ๊ะจะมีเหตุการณ์ เป็นข้อใหญ่ หากกูทำนายว่าไล่ไป ทองประสีที่ไหน จะห่างตัว ไม่ไล่ดอกฝันดีจะมีสุข เจ้าอย่าเป็นทุกข์จงฟังผัว แต่ใจคิดคลั่งนี่ มิรอดตัว น่ากลัวกูจะม้วย ด้วยกระบือ ขั้นรุ่งสางล่างหน้า ควบพายแก้ว สว่างแล้วยังไม่ตื่น ขึ้นเคียวเหลือ อุ้มลูกประคองทั้งสองมือ ไปจงจูบ ลูกถือ แต่เบาๆพลายแก้วลืมตาควกอดคอ หม่อมพ่อจะไปข้างไหนเล่า ลุกขึ้นทำไมยังไม่เศร้า ดังพ่อเจ้าจะหนีลูกนี่ไป ขุนไกรได้ฟังลูกชายว่า ยกทูลเกศาน้ำตาไหล อุ้มลูกเข้ากอด ทอดถอนใจ พ่อนี่มีใคร จะไปเลย ด้วยรับสั่งจำเพาะเจาะมา สุดปัญญาพ่อแล้วไปแก้วเอ๋ย หน้าที่แต่นี่จะห่างเฉย กระไรเลย วิปริตเท้นผิดใจ จึงเหลียวหน้ามาสั่งทองประสี ลูกของเราเท่านี้เอาใจใส่ ยังเด็กอ่อน นอนนั่งระวังไว้ เจ้าเลี้ยงพลายแก้วไว้ให้จงดี ถ้าหากว่าผิดพลั้งจงสั่งสอน อย่าสลัดตัดรอน ให้นายหนี อุตส่าห์สอนวิชา บรรดามี ให้ลูกนี่สืบวง พงพลายไป ทองประสีได้ฟังผัวสั่งสอน เห็นผิดกว่าแต่ก่อนก็สงสัย ทั้งกอดจูบลูกยา เห็นอะไร ดูพี่ไร น้ำคลำ ล่ำสั่งเมีย จะไปไหนไม่เหมือนดังคราวนี้ วิปริตผิดที่มาสั่งเสีย เข้าประคองตีนผัวทูลหัวเมีย ดังไฟเลียลามไหม้ในใจน้อง ยิ่งคิดยิ่งวิตกเพียงอกหัก ผัวรักจากไป ไกลจากห้อง พอแลดูหน้าผัวคนหัวพอง ทองประสีเศร้าจิต คิดแปลกใจ ครานั้นขุนไกรใจกล้า นุ่งผ้าขั้วดาบ หาชาไม่ ลุกออกจากห้องย่องเดินไป ให้อาลัยห่วงเมียและเหียนัก เหลียวหน้ามาดูเจ้าพลายแก้ว สุดใจพ่อแล้วเพียงอกหัก น้ำตาคลอตาประมานัก ตัดลักหักใจแล้วใครคลา คุมคนออกจากเมืองสุพรรณ ถึงเขาพระพอตะวันจะลับล่า สั่งให้สำรวจตรวจตรา คอยท่ารับเสด็จ พระภูธร จะกล่าวถึงพระองค์ทรงสวัสดิ์ พูนพิพัฒน์พินโยสโมสร ไสยญาติเหนืออาจ อลงกรณ์ ในแท่นที่บรรจถร อันพลายพลัน ทรงสดับจำเลียงเสียงขับกล่อม สะพรั่งพร้อมสาวสุราง ดังนางสวรรค์ บำเลอราชบาทบง พระทรงทัน เกษมสันสำราญ หฤทัย รวยลื่นชื่นกลิ่น บุปผากลอง ประทีปแก้วแสงส่องจำรัดไข ทรงดำริราชการนานเวียงชัย จน ประทุมหลับไป ในราตรี ขั้นรุ่งเช้า ฝ่ายเจ้าพนักงาน เตรียมการโดยขบวนท่วนถี่ กรมสร้างจัดข้าง ที่ตัวดี คนขี่ ครบทั่วตัวข้าชา จ่าดาบขัวไส้ก็จ่ายเครื่อง คนเนื่องมาวางไว้ข้างหน้า กรมสร้างพางผูก มิทันชา บ่อานผ่านฟ้าดาราลาย สองหูพลูจา มลีกรอง ปกตะพองทองพร้อย ห้อยตาข่าย แต่ล้วนสร้างพระที่นั่ง ทั้งพลังพลาย หลากหลายเข้ากระบวนส่วนข้าชา พระที่นั่งพุทธานสำหรับเสด็จ ผู้เสด็จ สำเร็จ ทอดพระแสง แสงสง่า นายทรงบาท เป็นควันชำนาญมา ใส่ครูกรองนุ่งผ้าสมปลักลาย ผูกทั้ง พระที่นั่งกระโจมทอง วงพระสูตรลวดคล่องเป็นสองสาย บ่อปักหัด หักทักขวางสล่างลายขเนยอิงเพียงฝ่าย พระปกคราง ผูกทั้ง พระที่นั่งเถลิงสอ พระยี่ผู้ปลูคอ กันกระด้าง พระที่นั่งประพาส ทางแหลมทาง ต่างๆแลล้วน และกลนกัน หมอครวนนุ่งลายใส่เสื้อ ประจูเจือมนเวท เนตร ดนขยัน เจือระดาษคาดกับ ปันเนกพลัน จัดสรรเลือกล้วนแต่ตัวดี ถัดมาสร้างที่นั่งต่างคม ข้าไทยเกณฑ์ระดมอยู่อึงมี่ ทั้งช้างดั้งช้างกันนั้นมากมี หมอครวญขับขี่อยู่ครบครัน หน้าช้างสล่างล้วนเหล่าทหาร เพียงจะลานลอนรบพบสวรรค์ กระบวนช้างพร้อมสรรพฉับพลัน จึงจัดสรรอัสดรที่ตัวดี พญาศรีสวพระจันมาต้น หลวงทรงพลเตรียมขบวนเป็นถ้วนถี่ ทั้งนายม้าผูกม้าพาชี ล้วนขับขี่แคล้วคล่องว่องไว ม้าต้นพระที่นั่งตัวประเสริฐ ล้ำเลิศทั้งสองผ่องใส ผ่านดำขำเหลืองเรืองวิไล สูงได้ 3 ศอกโดยประมาณ ผูกเครื่องกุดั่นฝรั่งเศส อย่างเทศพรรณรายฉายฉาน พระแสงปืนซ้ายขวาอาชาชาญ บ่อานปักเอื่อมอุไรมี กลนทองคล้องห้อยพลอยประดับ วาววับจับคลุมกำมะหยี่ ไหมทองปักบังเหียนแนบเนียนดี งามสมพาทีที่โสภา ม้าหนึ่งชื่อว่าวราหก ม้าหนึ่งชื่อกนกภูษา นายม้าจูงประคองทั้งสองม้า ขุนหมื่นขี่อาชามาในขบวน ขุนนางขี่ช้างตามเสด็จ เตรียมเสร็จตามที่ถี่ถ้วน หัวพลันเที่ยวสำรวจตรวจจำนวน เวลาจวนก็พร้อมพลนิกร บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ